สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดผลข้างเคียงซิโนฟาร์มพบ 0.28% เผยอีก 2 วันมาอีก 1 ล้านโดสวันที่ 2 กรกฎาคม เฟซบุ๊กราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้โพสต์ข้อมูลรายงานผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มว่าจากการเก็บข้อมูลผู้รับวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 25-29 มิถุนายนจำนวน 13,611 คนถึงผลข้างเคียงหลังฉีด 30 นาทีพบมีอาการไม่พึงประสงค์ 38 คนคิดเป็นร้อยละ 0.28 โดยมีอาการเวียนศีรษะ 20 คนคลื่นไส้อาเจียน 4 คนหายใจเร็ว 4 คนชา 3 คนวูบคล้ายเป็นลม 2 คนใจสั่น 1 คนหูอื้อ 1 คนอาการคัน 1 คนและอาการที่เกี่ยวเนื่องด้วยโรคประจำตัวเดิม 2 คนผู้ป่วยทั้งหมดหลังรับการรักษาที่จุดปฐมพยาบาลสามารถกลับบ้านได้ยกเว้น 1 คนที่มีอาการชักแพทย์ส่งต่อห้องฉุกเฉินศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาลัยจุฬาภรณ์หลังตรวจสแกนสมองไม่พบความผิดปกติในเนื้อสมองแต่เป็นอาการที่เกี่ยวเนื่องจากโรคประจำตัวเดิมคือโรคลมชักและเบาหวานศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าซิโนฟาร์มล็อตที่ 2 อีก 1 ล้านโดสจะมาถึงประเทศไทยอีก 2 วันจะมีการจัดสรรต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ